การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายทองเงินนะคะ
ครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ที่รักทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ก็พา FC มาอยู่กับบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับผม วันนี้ก็จะมาดูข้าวนะครับผมของแม่ควานนะครับผมนี่ครับเป็นยังไงครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อยู่ที่บ้าน โคกวัดนะครับตำบลสนามชัยนะครับอำเภอสตึกนะครับผม ที่บ้านของแม่ควานก็จะเป็นแบบ บ้านโคกนะครับคันภาษาบ้าน สามนองเขาว่าบ้านโคกนะครับผม นี่นะครับ
บ้านโคกก็ต้องรอแต่
หน้าเฮ้าครับผมนี่ น้ำฝนนะครับผม
น้ำฝนนะคะ
รอน้ำนะครับข้าวรอน้ำอย่างเดียวนะครับผม
นี่ข้าวรอน้ำค่ะ ก็จะมีมองไปก็จะเห็นทั้งข้าวทั้งหญ้าค่ะ
งามครับพี่น้องครับงามงามหญ้าเลยครับไม่งามเขาเลยครับนี่ ครับผมนี่
เขาก็อยากสิงามเหลือเกินค่ะ
ครับแต่ก็รอน้ำครับผม ที่เรามาวานไว้ครับผม
ข้าว ข้าวค่ะกับ
หลายเดือนแล้วครับ
หญ้าค่ะ เสมอกันเลยค่ะ แต่ก็เรายังตัดไม่ได้นะคะ ตัดต้นข้าวค่ะ
ครับ
เพราะว่า
ต้องรอน้ำก่อนครับรอน้ำให้ เยอะๆก่อนครับผมที่ บางคนมี FC ถามว่าทำไมถึงตัดใบข้าวนะครับ ก็ตัดแบบว่าให้ เพราะว่าเราตัดปุ๊บนี่วัชพืชจะเกิดไม่ทันข้าวนะครับผม
แต่ต้องมีน้ำค่ะ
ครับแต่ต้องมีน้ำครับเพราะว่ามี FC ถามมาหลายท่านนะครับผมก็เลย
ค่ะ
วันนี้ก็มาตอบให้ FC ได้รู้กันนะครับผมตอนนี้เราก็รอน้ำฝนอย่างเดียวครับผม
รอน้ำฝนนะคะ แล้วก็รอน้ำฝนนี้ถ้าน้ำไม่เต็มบ่อเต็มสระน้ำนะคะ
ครับ
ก็จะไม่มีน้ำ
สระก็ยังไม่เต็มนะครับ สระก็ยัง
โอ้นี่นะคะ นี่นะคะ หญ้านะคะ
น้ำยังไม่ได้ครึ่งนะครับนั่นได้ครึ่งแล้วได้ครึ่งแล้วครับ
เนี่ยก็ต้องรอค่ะ
น้ำเต็มสระล้นออกมานะครับ
ต้องน้ำเต็มสระนะคะ ถึงจะมีน้ำ ที่นานะคะ
ครับ
ถ้าน้ำไม่เต็มสระเวลาฝนตกมาน้ำก็จะต้อง
ไหลลงสระเหมือนเดิมครับ
ลงสระก่อนค่ะ ลงสระน้ำก่อนค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยนี่เป็นตาได้กินบ่ครับนี่เบิ้งครับนี่
บ้านโคกค่ะ
นี่ครับ
บางเจ้าเขาก็ไม่ทำนากันนะคะ
ครับเขาทำอ้อย
เขาก็จะทำอ้อยค่ะ ก็จะมีผสมผสานนะคะ มีทั้งป่าอ้อยค่ะ นี่ค่ะ ป่าอ้อย
แต่ปลาอ้อยจะเยอะกว่าข้าวเนาะ
ป่าอ้อยจะเยอะกว่าข้าวค่ะเพราะว่าข้าวนี่ต้อง
ครับผม
ต้องอดทนค่ะ อดทนรอน้ำฝนค่ะ
อดทน รอฝนอย่างเดียวครับผม
วันนี้เราก็จะมา เอาไม้นะคะ เอาไม้ด้วยค่ะ
ครับเอาไม้ยูคาไปทำพึงครับ
ไป
ต่อเพิ่งครับผม
เราเพิ่งที่บ้านนะคะ เพราะว่าฝนสาดค่ะ
สาดเครื่องซักผ้าครับแต่ก็ต่อไปแล้ว ช่วงหนึ่งครับวันนี้ยังไม่เต็มเลยจะมา
คุณลุงกับพี่โอมค่ะ เป็นคนทำให้นะคะที่บ้าน
ครับ ต่อเติมให้นะครับ วันนี้เราก็จะเอาไม้ไปต่อเติมอีกนะครับผม ก็เป็นยูคาของเราครับผม ปลูกไว้ตาม ถนนนะครับผมเวลา จะใช้งานแล้วก็มาเอาไปทำนะครับผม
อะไรนะลูก ไหนลูก อ๋อ หญ้าให้หญ้าเกาะ <chuckles> เดี๋ยวเอาออกให้ลูก เขาเรียกว่าหญ้าเจ้าชู้ลูก
ย่าเจ้าชู้เหรอคะ
เนี่ย ค่ะแบบนี้เขาเรียกนี่หญ้าเจ้าชู้นี่ค่ะนี่ ก็จะเนี่ยเห็นไหมเจ้าชู้นี่เกาะกระโปรงคิมออมเลยนี่
ตอนนี้เราก็ได้ไม้นะครับ ไปทำเพิงแล้วนะครับผม เป็นไม้ยูคานะครับผม ที่นาของเราครับ คุณบอมก็มา ยืนเป็นกำลังใจ
ค่ะ นี่นะออกไปอ่ะ
ให้พี่โอมยกลูกให้พี่โอมยก
เดี๋ยวใกล้ขึ้นอ่ะ
ได้ไม้ครบจำนวนแล้วครับ ไปกันเลยครับผม
นี่เลยค่ะ
ก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ
ว่านะครับ วางไว้ก่อนมาท่านเฮ็ดด้วยครับเด้อ ให้ลุงครับ น้องโอมทำเหมือนเดิมครับผมเราเป็นคนเอาไม้มาให้นะครับ
เนี่ยค่ะ จะทำเพิงแบบนี้ค่ะ
ทำตรงนี้ครับนี่
ทำเหมือนฝั่งนี้ค่ะ
กันฝนนะครับฝน
ฝั่งนี้พี่โอมกับคุณลุงช่วยกันทำค่ะ
เฮ็ดเพิ่งครับเฮ็ดเพิ่งครับนี่ กับสโตมากวันนี้ครับผม
ก็ เพราะว่า
น้ำจะไหลเข้าบ้านนะครับ
น้ำจะไหลเข้าบ้านนะคะ
เพราะว่าที่ของเราต่ำกว่าเพื่อนนะครับผม
ที่ของเราก็จะต่ำกว่าเพื่อนบ้านนะคะ เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาถมที่ค่ะ
ครับ
ที่ข้างๆก็เลยสูงค่ะ
ครับ
ห้องน้ำก็
ถ้าเราไม่
ต่ำนะคะ
ทำเพิงน้ำก็จะไหลเข้าบ้านนะครับ
ฝนตกคุณยายก็ต้อง
ครับ
มา
คอยดูแลน้ำครับดูน้ำ
ดูแลน้ำไม่ให้เข้าบ้านค่ะ ออกมาวิทน้ำค่ะ
โอ้ยนะครับก็เลย
เวลาฝนตกกลางค่ำกลางคืนก็ออกมาค่ะ
ซื้อเพชรโต้บดีให้ได้เสมอกันครับผมนี่ ตอนนี้ครับ
ก็จะทำให้เสมอกันค่ะ
ในการฝนสาด
จะได้กันฝนสาดเครื่อง
ซักผ้าครับผม
ซักผ้าเอาไว้ให้คุณยาย ซักผ้าค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่กับ คุณแม่นะคะ ก็จะมีแต่พี่โอมค่ะ
ครับ
อยู่เป็นเพื่อนคุณยาย ค่ะ ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเหลื
สังกะสีครับ
อสังกะสีค่ะ
สังกะสีแล้วก็จะไปซื้อมาไว้ให้กับ คุณลุงกับพี่อูมนะครับผมถือไว้ให้นะครับ
แล้วก็ จะพาน้องคิมออมไป
เอาการบ้านไปส่งคุณครูนะครับ
วันนี้มีส่งงานค่ะ น้องคิมออม มาแต่เช้าค่ะวันนี้
ครับ ครับ
ก็เลยไม่ได้อยู่ทำเพิงนะคะ
เพราะว่าต้องไปดูแลพ่อใหญ่ครับผม
ว่าต้อง รีบกลับ ไปหาพ่อใหญ่ค่ะ
ครับผม
ก็จะพาน้องคิมออมไปโรงเรียนค่ะ ก่อนที่เราจะไปซื้อสังกะสีค่ะ ก็จะ พาน้องไปโรงเรียนก่อนค่ะ ไปเลยค่ะคิมออม ถึงแล้วค่ะ โรงเรียนของน้องคิมออมกับพี่โอมนะคะ ป้ายก็ประกาศนะคะ ช่วง สถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะคะ โควิดนะคะ โรงเรียนก็จะเงียบเหงาค่ะ มันช่วงปิดเทอมเลยค่ะ ปกติก็จะมีเด็กๆค่ะ วิ่งเล่นเต็ม สนามนะคะ
ก็เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลเนาะ
เป็น เขาเรียกโรงเรียนอะไรนะคะ โรงเรียนดีศรีตำบลค่ะ
วันนี้ก็คุณครูให้มานะครับ ก็มีเริ่มทยอยกันมาบ้างแล้วนะครับก็นัด
ก็จะนัดเป็นชั้นนะคะ
ครับ
เพื่อไม่ให้มาเยอะค่ะนี่บ้านปลัดมุม ก็เป็นอยู่ในช่วงของเว้นระยะห่างอยู่ค่ะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องคิมออมนะคะ ก็มาส่งงานกับคุณครูนะคะ
นะคะ
หนูเป็นชื่อ
วันนี้คุณครูจะให้
<coughs> เขียนชื่อของหนูนะคะ เขียนชื่อ
อาหารกลางวันเหรอคะ
เงินอาหารกลางวันค่ะ200 บาท
เอาเป็นอาหาร
แล้วก็ใบงาน นี่ค่ะภาษาอังกฤษค่ะ
วันนี้น้องคิมออมจะมารับใบงานนะคะแล้วก็
ค่ะใบงานแล้วก็เงินอาหารกลางวันค่ะ
เงินอาหารกลางวันนะคะ
ค่ะ
กับคุณครูชั้น ประถมศึกษาปีที่2นะคะคุณครูประจำน้อง ชั้นน้องคิมออมค่ะคุณครูเมธิยานะคะ
วรดา นี่ค่ะ เขียนชื่อวรดาเลยค่ะลูก เขียนสวยๆค่ะ สวยมาก
มัวแล้ว
ค่ะ
ป.3 มัวแล้ว
ดอเด็ก สระอาโอเคค่ะ
ก็ เด็กๆก็มานะคะมารับ
ตัวนี้นะคะ ฟังคุณครูนะคะลูก
อาหารกลางวันค่ะ
ตัวนี้ หนูฝึกออกเสียงหนูเอาดินสอหนูก็เอาดินสอเขียนตามเข้าใจไหมคะ
คุณครูก็จะ
ยายอย่านั่งทับค่ะ
สั่งงานนะคะ
ยายลุกก่อนยายลุกก่อน โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะเขาไม่ให้นั่งใกล้กันค่ะ โอเค
<laughs> ต้องเว้นระยะห่างค่ะยาย
ต้องเว้นระยะห่างนะคะ หนูก็ฝึกสะกดไปทีละคำทีละตัวเป็นพยัญชนะภาษาอังกฤษเข้าใจไหมคะ ก็ A G A I N แล้วก็อ่าน again แปลว่าอีกครั้ง หนูเอาดินสอเขียนลงก่อนเข้าใจไหมคะทำจนถึงหน้าที่8ตัวนี้ ทำถึงหน้าที่8พอนะคะ ไม่ต้องทำทั้งเล่ม อีกครึ่งหนึ่งหนูค่อยทำตามทีหลังถึงหน้านี้ แล้วก็ระบายสีที่เป็นรูปการ์ตูนที่ในบ้านเข้าใจไหมคะลูก โอเคค่ะ ใบงานหนูเสร็จยังคะงานเอามาส่งคุณครู
ต้องส่งงานคุณครูก่อนค่ะแล้วก
โอเค็ค่ะ
รับใบงานใหม่ค่ะ
รับใบงานใหม่ โอเค สวยมากค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะก่อน
ค่ะขอบคุณคุณครูก่อนค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณครูด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก็เราก็จะไป ที่ร้านนะคะร้านอุปกรณ์ค่ะไปค่ะน้องคิมออม
โอเค
ไปกันเลยค่ะโอ้โหเสร็จแล้วจะไปแล้วค่ะ <laughs> รถอยู่ทางนู้นลูกทางนู้นคิมออมนู่นๆ
ตุ้มตามตุ้มตามมาค่ะลูกมาเรียกทวดมาด้วย
คุณพ่ออยู่ไหนเนี่ย มองหาคุณพ่อไม่เจออยู่ตรงนู้นลูก อันนี้ก็อีก ชั้นเรียนหนึ่งนะคะ อันนี้ น่าจะเป็น ประถมที่6หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้ออุปกรณ์ ต่อเติมค่ะที่บ้านต่อนะคะสังกะสีค่ะ ได้แล้วนะคะสังกะสี6 ฟุต 5 แผ่นค่ะ
เอาไล่เสียงมาครับ
ฮะ
เอาไล่เสียงว่าจะลงกับเรา
ไปแล้วค่ะ
ยังอีกบ่ครับ
บอจากแค่นี้จ้ะ
โอ้ต้องให้ดู
อ๋อไม่ต้องช่วยพ่อหรอกลูกให้พ่อยกได้ลูก อยากช่วยตลอดเลยคิมออม มูมูออกมามูมู ครบแล้วนะคะอุปกรณ์ค่ะ เตรียมไว้ให้พี่โอมกับคุณลุงค่ะ
ทำนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ โอเคครับไปเรียบร้อยครับวันนี้ก็พาน้องคิมออมาเอากันบ้านมาส่งคุณครูครับผมแล้วก็ รับค่าอาหารกลางวัน แล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์ให้กับ คุณลุงกับพี่โอมนะครับก็โอเคดีแล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับน้องคิมออมครับ
ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อคลิปต่างๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ